อี พี ที่สิบห้านะครับ มาต่อกันเลยนะครับ รับ quest ไปหมดแล้วใช่ไหมค่าในร้อย อันเนี้ยผมว่าผมไม่ผ่านหรอก ผมไม่ทำ นะครับ ผมยังจะไม่ทำเพราะว่าผมไม่ผ่านแน่นอนเลย ตีทีห้าหกคนบ้าไปแล้ว มาดูเลือดผมดิ ร้อยเก้าสิบ อันนี้เขาให้เรามาเก็บเหรียญจากศพเนี่ย แล้วก็วิ่ง วิ่งเก็บเหรียญจากศพ โอ้โห ผมเจอนายร้อยเว้ย โหดว่ะ โหดเลยครับ จะไปกลัวครับ เลือดแค่สี่ร้อยจิบจิบ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ไอ้นี่ผมนี่ มอนเจอร์ผม ปุ้ม เห็นไหม ร้อยสี่สิบเอ็ดสบายเลยผม ไปอีกติดขี้หน่อย สองร้อย โอ้โห ไม่ขี้ ปุ้ม อ่า สังเกตนะ ตั้งแต่ผมเล่นมา ผมยังไม่ได้เสียเงินซื้อของ เอ่อ สักบาทเลย ตั้งแต่ออกจากแวมพีแอร์นะ ซื้อแค่ในแวมพีแอร์อย่างเดียว จะประหยัดเงินครับ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวดูก่อน quest ในร้อย ตรงไหน quest ในร้อย quest ในร้อย เก็บสร้อยก่อน นี่สร้อยตายคนที่หนึ่ง ตรงไหนอีก นี่คนนึงมันจะแอบตรงนี้ นี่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  คนที่สอง แล้วก็วิ่งมาขวาสุดเลยครับ แถวแถวกองนี่แหละ จะมีอยู่คนนึง คนไหนว่า นี่ คนนึง มันมีทั้งหมดสี่คนอะ เฮ้ยเลือดผมน้อยว่ะ ดีนะเมื่อกี้เจอหนูมาบอกเลือด เติมเลยครับ ไม่รอผมอะ นี่ไง เรียบร้อยจ้ะ ก็วาร์ปไปเลยครับ ขี้เกียจวิ่ง แค่นี้ผมก็ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม วิ่งจากตรงนี้มาตรงนี้อีกนิดเดียว นะครับ ใช้ ให้โอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ พอเราอุตส่าห์วิ่งมาแล้ว แถวนี้มันจะมีไอ้นี่นะ มันจะมีไอ้เขาเรียกอะไร มันแต่มันเจ็ดร้อยอ่ะ น่าจะสู้ไม่ไหว มันเลือดเจ็ดร้อยเขาเรียกเสาเนาะ มันจะเป็นเสาไอ้เนี่ยครับ เขาเรียกเสาอะไรนะ ไอ้เสา พวกเสาวิ่งไว เสา จุดอ่อนอะไรพวกเนี้ย ที่เป็นวงกลมอ่ะ นั่นแหละ มันจะมีอยู่ โอเค เช็คชื่อ คือเอาลงไปอีกนิดนึง เอา เอาไปเรื่อยๆ เอาให้มันหมด ไหนๆก็มาแล้ว ถ้าวิ่งลงอย่างเงี้ยครับ ลองสังเกตนะ วิ่งลงอ่ะ มันจะไวกว่าวิ่งข้าง วิ่งขึ้น วิ่งไปซ้าย วิ่งไปขวา หรือวิ่งขึ้น มันจะอืด แต่ถ้าวิ่งลงทางตรงอย่างเงี้ยครับ มันจะไว ผมสังเกตดูแล้วไว ไวผิดปกติเลย แถวนี้มันจะมี quest ไม้กางเขนอยู่นะ แถวเนี้ย แต่ต้องไปรับตรงนู้นไกล เดี๋ยวค่อยมารับคลิป คลิปอื่นนะครับ อันนี้จะมาเช็คชื่อ เช็คชื่อเสร็จแล้ว ไปยังไงเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมี quest quest ตรงนี้เนี่ย นี่จะมี quest ตรงนี้ ใช่ไหม เดี๋ยว แป๊บนึง น่าจะตรงนี้นะครับเนี่ย เดินขวามาอีกหน่อยนึง เอาไป อีเลื่อยเปื่อยเฉยช่ำเลย มาเอาไอเนี่ย quest ชาวนา quest ชาวนามันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ อันนี้เราก็รอดแล้วถ้าเราอยู่ฝั่งเอวานนะ เนี่ย ชุดแค่เนี้ย อยู่ฝั่งเอวานนะรอด ถ้าเราไม่เก็บเงินไม่วิ่ง quest อย่างเงี้ยครับ ถึงเวลาเราจะไปต่อยากผมบอกเลยผม เล่นนะไปต่อไม่ได้เลย เงินไม่มีเนี่ยเนี่ยเนี่ย quest ชาวนาอยู่นี้ไปฆ่าชาวนาเนี่ย นี่ครับ quest ชาวนา มันหายากนะ quest เนี่ย เป็น quest ซ่อน quest คือถ้าเกิดใครไม่วิ่งมาไม่รู้อะเนี่ยแล้วก็มาตีคนเนี้ย อัดมันเลย อัดมัน นี่อัดมันเลย ดอทเก่งซะด้วย ดูมันลดโฟกัสผม ลดโฟกัสผมอย่างเดียวเลย จากปกติผมมี เจ็ดสิบแปดสิบ โฟกัสอย่างเงี้ย ให้ผมเหลือแค่หกสิบสี่ เล่นโคตรยากนี่เราได้โล่ของสีเขียวเห็นไหม ปกติปกติลองเนี่ยเห็นไหมเราใช้โล่ขาวนี่เราใช้โล่เขียวเห็นไหมโล่เขียว เพิ่มความเสี่ยงจากการแทงนะครับ โอกาสบล็อกสิบเจ็ด อันนี้โอกาสบล็อกสิบหก ต้านทานความดำมืดเห็นไหม status เพิ่มมาแล้วก็เกราะเพิ่มขึ้นสามสิบเก้านะครับ แล้วก็เลยครับจะรออะไร เอออันนี้ก็เป็นสร้อยข้อมือก็ดีนะครับสร้อยข้อมือก็ดี นี่เริ่มโหดแล้วเนี่ยเห็นไหม ไหนมันสีเขียวใช่ไหมโอเคเปลี่ยนจ้า นี่ก็โหดเนี่ย เกาะห้าเนี่ย เปลี่ยนจ้า ส่ง quest จ้ะ ส่งไหมอ๋อมันเสร็จแล้ว มาแล้วอ่ะไปนายร้อยต่อค่านายร้อยต่อจ้ะ ค่าในร้อยที่ผมพยายามพูดบ่อยๆนี่ก็เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆอ่า เขาเรียกว่าไม่อยากให้มันเงียบแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ ที่คิดว่ามันช้าก็สามารถ ปรับ ให้การเล่นวิดีโอของ YouTube ให้เป็นแบบ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยได้ นะ หนึ่งจุดห้า เพราะมันจะได้ไวขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลาเรา หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ย นะครับ ถ้าไวกว่านี้ก็ได้ถ้าฟังรู้เรื่องอะ <laughs> หรือไม่งั้นก็ถ้าเกิด เคยเล่นมาแล้วนะครับเคยเล่นมาแล้วพอจะเดาทางได้ก็ได้ปรับสองไปเลยก็ได้ นะครับปรับสองไปเลยก็ได้แล้วก็ไปหาเลือก ดูเฉพาะคลิปที่สำคัญสำคัญนะครับที่เราคิดว่าสำคัญสำคัญก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่แบบว่าเคยเล่นมาแล้วอะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าถ้าท่านที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ยมันเขาจะเขาจะจำได้อะไรอยู่ตรงไหนเขาจะรู้ตรงไหนสำคัญไม่สำคัญเขาจะรู้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เลยแบบโอ้โหอยากเล่นอย่างเงี้ย ก็ อยากเล่นอย่างนี้ได้มือใหม่แล้วก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยเงี้ยแนะนำถ้าดู ดูไปด้วยเล่นไปด้วยก็ได้ครับแต่ดูสัก ดูสักชั่วโมงดูสักสามสี่คลิปแล้วก็เล่นไปแล้วกลับมาดูสามสี่คลิปก็ได้ มันจะทำให้เรา ไม่เสียเวลานะครับแต่ถ้าดูดูไปเล่นไปเนี่ยมันจะไม่เสียเวลาดีนะ เพราะว่าผมลองผิดลองถูกมาให้แล้วอันนี้ก็ค่าในร้อยเนี่ยกำลังค่าในร้อยติดขี้สองร้อยสิบสอง นะเป็นขี้เวทนะครับขี้เวท ผมข้ามไปเลยนะผมก็ได้แล้ว ได้อะไรนะกำไรความเสียหายจากการฟัน เอช พี เนี่ยถึงของมันจะราคาแพงอะแต่มันไม่ตรงสายเราก็มีนะแต่อันนี้มันบอกว่าอะไรความเสียหายจากการฟัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้อะไร เอช พี นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันตรงเราสายฟันอยู่แล้วนะครับเราสายฟันอยู่แล้วแต่ส่วนตัวผมนะ เพราะว่าหัวใจหลักณตอนเนี้ยผมเล่นเป็น เวทซะส่วนใหญ่แล้วก็เลือดออก นะครับเพราะว่าความเสียหายจากการฟันนะมันจะไปเน้นพวกสายกายภาพนะครับต้องรอให้เราได้ดาบใหญ่ริบหรี่ก่อนนะเราถึงจะใส่ของพวกนี้อย่างนี้ผมยังจะไม่ใส่ผมยังจะเอาเป็น เอช พี อยู่นะครับ แต่ผมจะเก็บไว้ขาย นะครับผมจะเก็บไว้ขาย โอเคผมไม่รู้โอ้โหผมมัวแต่เล่นไม่ได้ดูเลยว่า เวลผมอัพไปเท่าไหร่ละสิบเก้าแล้ว อัพไปที่แวตบอมโอเคแล้วก็ไปที่ ตรงนี้อ่าโอเคคิดเข้านะครับ มา ถึงไหนกันแล้วเรา หมดละ ทีนี้ผมก็จะวาร์ปไปที่คอนาจานะ นอนาจาใช่ไหม ขายของด้วยโอเค ถึงแล้วนอนาจา